สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ เราจะมาแจ้งเรื่องที่หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราได้รับเงินโอน 5,000 บาทก่อนกำหนด วันนี้ประกันสังคมก็ได้แจ้งออกมาแล้วนะคะว่าเขาได้มีการปรับเวลาโอนเงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 40 สำหรับ 29 จังหวัดเพื่อให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 26 สิงหา และมีการเปิดให้ทบทวนสิทธิ์ก่อนจะไปรับฟังพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ จากการที่มีหลายๆคนแจ้งข่าวเข้ามานะคะว่าได้รับเงิน 5,000 แล้วตั้งแต่วันที่ 24 ทั้งที่กำหนดตามเลขประชาชนของเราอยู่ที่วันที่ 25 ซึ่งตรงนี้หลายๆคนสงสัยมากว่าทำไมได้รับเงินก่อนวันที่กำหนดนะคะ วันนี้ทีมข่าว PPTV ก็ได้รับการยืนยันจากนางสาวลัดดาแซ่ลี้โฆษกสำนักงานประกันสังคมว่าตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 สิงหาคม 64 หรือตลอด 3 วันผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 40 ใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มที่ถูกประกาศล็อกดาวน์จะเริ่มได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเข้าพร้อมเพย์จากที่ก่อนหน้านี้กำหนดไว้ว่าวันที่ 24 ถึง 26 สิงหา จะโอนให้แค่กลุ่ม 13 จังหวัดสีแดงเข้มเท่านั้นแต่ล่าสุดได้รับนโยบายให้โอนเงินมาตรา 40 ให้ครบทั้ง 29 จังหวัด แต่มีเงื่อนไขสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ใน 16 จังหวัดสีแดงเข้มใหม่ที่จะได้รับเงินในรอบนี้จะต้องมีคุณสมบัติเป็นผู้ประกันตนและจ่ายเงินภายในวันที่ 3 สิงหาคมเท่านั้น ส่วนผู้ที่สมัครและจ่ายเงินตั้งแต่ 4 ถึง 24 สิงหาคม จะต้องรอรับเงินเยียวยาประมาณกลางเดือนกันยายนส่วนลำดับการโอนเงินให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 ทั้ง 29 จังหวัดใน 3 วัน ด้านนางสาวเบญจวรรณแสงแผ้ว ผู้อำนวยการกองคลังสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่าลำดับการโอนเงินตลอด 3 วันจะเป็นการเรียงตามเลขบัตรประชาชนเหมือนเดิม โดยในวันที่ 24 สิงหาคม จะโอนให้ผู้ที่มีเลขประชาชนนำหน้าด้วย 110 ถึง 310 วันที่ 25 สิงหาคมจะโอนให้กับผู้ที่มีเลขบัตรประชาชนนำหน้าด้วย 310 ถึง 390 และในวันที่ 26 สิงหาคม จะโอนให้กับผู้ที่มีเลขประชาชนนำหน้าด้วย 390 ถึง 896 โดยย้ำว่าผู้ประกันตนที่ได้รับเงินเยียวยาตลอด 3 วันนี้จะต้องจ่ายเงินสมทบภายในเวลาที่กำหนดด้วยคือก่อน 3 สิงหาคม นอกจากนี้ยังได้แจ้งวิธีการตรวจสอบสิทธิผู้ประกันตนมาตรา 40 โดยทางโฆษกสำนักงานประกันสังคมย้ำว่าสำหรับผู้ประกันตนในทุกมาตราโดยเฉพาะมาตรา 39 และ 40 ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทในงวดแรกภายในระยะเวลาที่กำหนด ส่วนใหญ่จะติดปัญหาคือไม่ยอมผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อย จึงขอให้ผู้ประกันตนดำเนินการให้เรียบร้อย โดยล่าสุดทางสำนักงานประกันสังคมก็ปรับการโอนเงินรอบเก็บตกเป็นทุกวันพฤหัสบดีของแต่ละสัปดาห์ ซึ่งจากเดิมจะโอนให้ทุกวันศุกร์ รวมถึงผู้ประกันตนที่ยังไม่ได้เงินเยียวยาเพราะข้อมูลอาจจะต้องตกหล่นขอให้เก็บสลิป รวมถึงผู้ประกันตนที่ยังไม่ได้เงินเยียวยาเพราะข้อมูลอาจตกหล่นขอให้เก็บสลิปการจ่ายเงินสมทบไว้เป็นหลักฐานเพื่อใช้ในการยื่นทบทวนสิทธิ์ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ